ครับพี่น้องครับวันนี้ มาหาก่อยได้ครับพี่น้องเอ้ยอยู่จักดงเลือละพี่น้องโคกเลือละ นะก็ไม้บัดเทเลยพี่น้อง มาพร้อมผลได้พี่น้องเอ้ย ผลกระโตกพอผลนี่นะ ผลกระโตกพอผลได้ไหมนี่
โอ้
ไม้มาเทกับไม้จอบร้อยอยู่ลงลุมพุ่นละ มึงเนี่ยเขาก็ได้น้อยนึง ทั้งครึ่ง
เขาก็พอทีนี้
เขาก็พอครับพี่น้อง เอาพอเอาพร้อมผลแล้วครับพี่น้อง ลงไปเบิ้งครับ เอารถไว้อยู่ ที่เละครับ ไปเดินหน้าเดินหน้าเดิน ตามไปหาก้อยครับไปทำบุญครับพี่น้อง ผลกับผลดีเลยแท้พี่น้องมาหาเห็ดหา อันนั้นกับปลานี้ครับเห็นหลายลงมาหันกะ มาจากเพลืองพี่น้องเอ้ย ฝนกำลังตก สาดสาดอยู่ ถือทางพอไปถือทางบ่ เอาป่าเอาดงเลยครับดงแถวนี้แล้วหัวหน้านี่ครับพี่น้องเลย เจ้าหัวหน้าเพื่อนเดี๋ยวนี้พี่น้องเพื่อนอยู่หมู่นี้ละ มันพาเมา สาธารณญาติถ้ำเลยละ นี่คลิปเพื่อพี่น้องเบิ้ง ผลกับผลอะไรแท้ มาเลย ลัดหลังผู้ได้พี่น้องกันนี่นะ อายมันไปแล้วผู้ หัวหน้านี่ประลานหิน ใหญ่เลย ชุ่มเย็นขนาดเปะเบิดพี่น้องเลย กระตุงกระตู บ่าวผู้ไทยมันแวง <laughs> โอ้หนาว เริ่มหนาวแล้ว <coughs> หัวหน้าพี่น้องนี่ หัวหน้า มาทางลัด ผู้หน้าสวนยางเขาพี่น้อง นี่ ชอบก่อย โหก้อยพี่น้อง โหใหญ่โหน้อยปนเดียวละ มันอยู่ด้วยดินครับ แล้วมันใหญ่มันน้อยมันขุดมันมาเอารถ มองเห็นซ้ำซื้อเลขพี่น้อง โอ้ ญาติทำมึงก็คุยเดี๋ยวแซวๆอยู่ เจ้าของพื้นที่มัน เห็นได้แล้วบ่ เมื่อเราบอกคือยัง ฮะ <laughs> ไปแล้ว น่ะ ญาติทำ
เมื่อลายก็ได้บุญลายได้
เหมือนกับพักเด้อย่าไปว่าอย่าไปบังคับเจ้าของเด้
เมื่อลายก็ได้บุญลาย
ครั้งแล้วครั้งเลยระวังปานนั้นทองคำเนี่ยนี่
มันนี่เราไปอยู่
<laughs> พี่เรื่องพี่น้องมึงเนี่ยเพิ่นมาโอนก่อยนะ
เลยบ้านเลย
พูด ไอ้มาทีไอ้มาไอ้เจ้าลอยผมอยู่หลุมมัน พูด
โหท่อคุณเลยได้
บน
ไม่จะเผาไหมนะเผาไหม
เฮ้ยมีท่านเฮิรนบ่
อาหารคุณเห็นชัด
ว่า
ที่จริงผู้ชายแล้ว
เฮ้ยคือมาเพิ่มไม่ได้ป่ะนี่สมาชิกมาแต่เลยนี่
เดี๋ยวมาจับเลยเจ้าของหน้า
เจ้าของน้าบ่นี่ห้อย
มารักเอา
ยังมาจับเนี่ย
จับแล้ว
<laughs> พี่เริ่มมา
ต้องเบิ้งอยู่เจ้าเทงทุ
บ่
ก
เริ่มมา
ทหารขมิน
ค
มีได้เข้ากินก้นโกย
ือบ่คือมีเอาโง่ควายไปเลี้ยงนี่แม่พริกนี่คือมี
มีที่เลี้ยงมันดูโหดนี่นะ
มันรู้บ่มันโอ้ย
ดูโหด
แม่นมัดบ่นี่ คือดินกว้างเด้
ดูโหด
<laughs>
อันท้ายนั้นก็ไปหาเฮ็ดแต่ถ้าได้อ้อมาอยู่บนลูกกระจาดบอก
บ่ โอ้หาเฮ็ดนะปุ๊
เฮ็ดสิเหรอ
มาจากบ้านนั่น
เฮ็ดตาบเอาว่านนี่นะ
น้าเบิ่งได้พี่น้องเพิ่นก้นกอย
บ้านนู้นเจ้าเมื่อถึงเหรอ
ช้อย
ยางไว้คันเขาจะที่รถมาเลยนะเงินเจ้าใหม่รถมาเนี่ย
อันนี้คือเริ่มมามาน้ำบ่นะ
ค่อยยางรัดมันนี้
ทางนี้ไกลอยู่บ่
เริ่มมา
ก็มีที่ไก่ที่เกิน
2 กิโล
ปีนภูขึ้นมา ที่ไม่ใช่ไปจอดหน้าคันนี้กันยางขึ้นมา
ไม่อย่าเผาปาดมาเด้ออย่าเผาปาดมาเด้อ
โอ้
เอาอันเพื่อมันอันนี้สักว่า
คันยางมาตะเฮินมันก็ไปชงจามโลไปแล้ว
บ่
เขาว่า เอาไว้แท้ตาวิวะ อย่ามันไปเลยแล้วน่ะหูกอยพี่น้อง
มาเมื่อพี่โอเคคือสอบพี่
ฮะ บ่ เนี่ยสามัคคี เดียวได้เนี่ย น้อง เคยจะมาก็มาเลยแถวนี้
มีตาพ่อสาวคือวัด
มาก้นกอยเฮ็ดตามเลยเนาะมึงเนี่ย อายเพิ่นอายมันได้เนี่ย
วันวันมัน
พูด
วันอัน นั้นมัน
พวกเนี่ย
อ๋อเลย
เอาแค่เลิกเฮ้ย
เนาะแถวนี้เหม็นมืดบ่ป่ามัน
หน้าผามาวิทย์ละ
เดี๋ยวมัน
เน้นโลด
เห็นแล้วบ่กวนแล้วบ่
ชอบเด้อ ว่ามือจะชอบเอาอี หน้าสาวนี่เอาอยู่พวกหมูฮะน่ะ
บ่
ก็แล้วไปคุกแก่ เพิ่งหน้าตีหมูคนผมก็สอ
น่ะคือผู้
คือบัดนี้
เป็นผู้น่ะแม่นเมื่อนั้นมัน
คือเลย
ฮะ นี่น่ะเดี๋ยวนะ
คือเลย
น่ะเหลืองๆแม่นโลดนะ สิเหลือใดแล้วบ่หูมันสิเหลือ
นั่นน่ะอยู่ในห้องนั้น
สิเหลือ ไปกวนหมดลูก
เอาโลดพุทธมีเรื่องฝันนี่น่ะ
โอ้นะ
สบายอยู่
มาคุดแม่
มาคุดแม่เหรอ เสื้อเข็มกันบ่
ฮีน่าโหนี่มาคุด
เสียมใหญ่นั่นของกันสิเหลือเสียม
ฮีน่าฮีน่า มา
น่ะเพิ่น
กองนี่มาคุด
เพิ่นเห็นอะไรนะบ่
ฮีน่า
โอ้ยซ้ำมันในกองนี่ซ้ำมันทองคำเด้ มึงเด้
น่ะคือ
เพิ่นเห็นก็เพิ่นเห็นคือแล้วมึงเด้คือบักใหญ่เพิ่น พี่น้องเอ้ยน่ะป้ากอยได้เนี่ย แต่เก่า อึดเข้าก้นกอยเมื่อ แสไปนึง
โอ้ย
สิเลอสิเลอสิเลอ
มาคนน่ะที่คือนะ
เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย นี่คือวิถีชีวิตของ คนบ้านนอกเด้อครับหากินกอย ตามหัวไห้ไปหน้า กำลังก้นอยู่พี่น้อง โอ้น้ำไหลออกแล้วน้ำซึม
โอ้แหละ
น้ำพุ ดึงขึ้นดู นี่ นะ สี
มาโนดำนะ
เราน้ำบ่
เออ
เรามีน้ำดิ
เออ
มันอันนะ
มันเป็นเบอร์
ค่ะเฮาไหม
บ่โอ้
โอ้
ย
เบิ่งแน่ขนาด
นะโอ้แล้วพลายหูแท้ นะว่ามันหางต่อ ท่านนั้นท่านนี้ เป็นคลอเคลแท้เนาะมีหูเป็นหูใหญ่เนาะนี่หูกอยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ กอยแบบเลยเนาะ
คอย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  กวดข้าวเหนียว
กอยหู
คอยเด้ยุ่งเจ้า
เขาว่ากวดข้าวเหนียว
เออมาฟันหาอันนี้ด้วย
เอาขากับหิ้วกับที่ไว้สิ
จักอยู่ผู้ประขามเด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่ง
ผู้หน้าตะแบง
น่าจะแบง
ผู้โคกหน้าตะแบง ฮะ กันที่มีดไปชื่อวะ
ครับถือเจอกดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อพี่น้องเอ้ย คงจะจบแค่นี้ก่อนครับคลิปนี้เพราะว่ามัน ฝนก็ ตกเป๊ะมาแล้วนะมื้อนี้
เห็นมีดค่อยอยู่หันนะ
กวนก่อยนำ
บ่
อายเพิ่นก็
เห็นมีดอยู่หันนะ บ่จ้อตัวเห็นมีดกันอยู่
มีเด้
มากระดึก
แต่ก่อนซักอยู่นี่
ทั่วไป
กันมาเอามาถ้าทีนี้กับป้ามันคือ
โอ้แบบนี้เดี๋ยวบอก บ่ไม่ได้จับมีเพอเด้ เจ้าอันเพิ่นน่ะละฟันอัน